สวัสดีครับผมเป็น เอ็ม แอล ซี นะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับสำหรับ อี พี ของ อี จี นะครับ ตอนนี้ Civic อี จี ของผมก็ ค่อยๆเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำเองตอนนี้อยู่กับผมมาได้สองเดือนแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้เบาะคู่หน้านะครับ เป็นแบบแขนเดี่ยวนะ สีอิฐดำของตัวตัวอเมริกานะครับ ตัวนอกนะครับ เพราะว่าเบาะเดิมของผมเนี่ยมันเป็นของ อี เจ วัน นะครับ เป็นเบาะ อี เจ วัน รางเป็นของ อี จี นะนี่ ได้มาในราคา สามพัน บาทนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ถอดน็อตนะครับ แล้วก็ พอถอดน็อตจะมีน็อตด้านล่างสองตัวนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่ชิ้นนี้โดยการดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้ นี่เพราะว่า มันจะมี ตัวเขี้ยวนะครับ เขี้ยวตัวนี้มันจะเกาะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ผมถอดออกมาแล้วดูด้านในนะครับ เป็นสนิมเลยนะครับ เป็นฝุ่นสนิมแดงเต็มหมดเพราะข้างในเป็นโครงเหล็ก แล้วก็ไม่ได้พ่นอะไรมานะครับ สภาพ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดใหม่นะครับ แล้วก็ อาจจะทำสีหรือว่าอาจจะเป็นหุ้มคาร์บอนนะครับ หรืออาจจะทำฟิล์มลอยน้ำนะครับ ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเบาะก่อน ผมก็ถอดหมดแล้ว นี่ครับรอยขาด รางนะครับ ก็มีสนิมบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับผุนะครับ ตัวนี้ก็ ผมถอดหมดแล้ว นี่เป็นสนิม ก็เดี๋ยวจะซ่อมขาดนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันล้มเบาะมันล้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะเสริม ฟองน้ำใหม่นะครับ แล้วก็เอาผ้าไปซักนะครับ นี่ถอดละ เหมือนกันนะครับ วิธีการถอดก็เหมือนกัน มันไม่สามารถสลับกันได้นะครับ ซ้ายขวา วิธีการถอดนะครับ ก็จะมีน็อตสองตัวนะ ฝั่งละสองตัวนี่ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก หนึ่งตัวเอาขาออกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ยิงน็อต ออกแล้วนะครับน็อตยังไม่เป็นสนิมนะครับ ก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ถอดเรียบร้อยนะครับ ออกมาละ ประมาณนี้เลยอ๋อมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ยิงขาออกจากพนักพิงได้ ฝั่งนู้นก็มีอยู่ฝั่งนู้น ยิงขาออกครับ ครับหลังจากที่ผมเอ่อ แกะนะครับน็อต ขายึดนะครับ แล้วก็ถอด ถอดอที่รองหัวนะครับ ออกแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ ก็จะแยกออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเบาะรองนั่งนะครับ อันนี้พนักพิง ก็เดี๋ยว เรา ก็จะแกะ คลิปนะครับ นี่ตัวเหล็ก เหล็กที่เขา ดึงให้ติดกับตัวแผงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอด ออกทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเอา ผ้าออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสริม เดี๋ยวจะเสริมเอ่อฟองน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ ทำโครงทำสีใหม่ขัดสนิมออกนะครับ อันนี้ นี่ผมเอาแกะนะ เดี๋ยวลองดูวิธีการ เอาออกนะครับ สำหรับวิธีการเอาออกก็ใช้ครีมนะครับนี่ ก็ ดึงออกมาได้เลย แบบนี้เลยครับ ครับหลังที่หลังจากที่เราแกะเสร็จนะครับ แล้วก็ ก็จะเอาผ้า ออกจาก ตัวเบาะนะครับ นี่เราแกะเก็บออกหมดแล้ว แกะผ้าออกจากตัวเบาะ ครับหลังจากที่เราแกะนี่ผ้าออก สภาพก็เป็นแบบนี้ครับนี่โอ้โห เก่ามากครับ เศษผง นี่ แกะออกแบบนี้โอ้โห มีแต่ฝุ่น ครับเดี๋ยวแล้วก็ ขัดแล้วก็ ทำความสะอาด เบาะนะครับ อันนี้ผมก็แกะหมดออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะถอด ผ้านะครับ ถอดจากด้านล่างนะครับ นี่ ถอดผ้าออก ถอดผ้าออกนะครับ ครับวันนี้ผมก็แกะออกจากเบาะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สีเดิมนะครับ ที่มัน ไม่ได้โดนตรงที่เราใช้งานเห็นสีไหมครับ แตกต่าง ข้างบนก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเพราะมันมีฝุ่นเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเลย สีที่มัน อยู่ในผ้านะครับ อยู่ข้างในไม่ได้ผ่านการใช้งาน อยู่ด้านล่างก็เลย จะเป็นสีเดิมนะครับ ประมาณนี้แกะละ เดี๋ยวเราก็เอาฟองน้ำออกนะครับ เอาฟองน้ำออกให้เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาผ้าไปซัก เป็นสนิมนะครับ แล้วก็เอามาขัดแล้วก็มาทำสีนะครับ ต่อไปเราซักมันจะได้ไม่เป็นสนิมอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมานะครับ ดูข้างในก็สนิมกินหมดนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ สภาพยังดีกว่าฝั่งคนขับเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ฝั่งคนขับนี่ทะลุหมดแล้วนะครับ คือตรง ตรงด้านนี้ทะลุขาดนะครับ ฝั่งนี้ก็ทะลุขาดสองฝั่งเลยนะครับ แต่อันนี้ยังดีอยู่นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ แต่ว่าก็เก่าตามสภาพอายุนะครับ ตรงนี้มันบาดนะครับ มันเป็นเหล็ก นี่ ตรงนี้มันบาด ทำให้ขาดนะครับ นี่ครับ จากรูปก็จะเห็นนะครับว่าผมถอด ชิ้นส่วนเบาะออกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขานะครับ โครงตัวเบาะนะครับ ฐานรองนะครับ ผ้านะครับ อันนี้เป็นพลาสติก ที่คลุมหลังเบาะนะครับ แล้วก็กาบข้างนะครับ ตรงนี้หูนะครับ อันนั้นหัวนะครับ มันถอดไม่ได้นะครับ ถ้าถอดก็คือต้องตัด ต้องตัดนะครับ ด้านล่างถอดได้แต่ว่าผมขี้เกียจเอาออกเพราะว่ามัน มันแน่นค่อนข้างจะแน่นนะครับ ต้องตัดออกก็เลยไม่ตัดดีกว่า เอาซักแบบนั้นเลย นี่ครับ ก็เป็นสนิมแบบนี้เลย ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ฝั่งนู้นเป็นฝั่งคนขับนะครับ อันนี้คนนั่ง สภาพเบาะฝั่งคน นั่งก็ค่อนข้างที่จะยังสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่แต่ว่าดูฝั่งคนขับนะครับเห็นไหมครับ ขาดนะครับ ทะลุถึงด้านล่างนะครับ ทั้งตรงนั่งนะครับ นี่เห็นเหล็กเลย เหล็กดามด้านใน นี่ ขาดนะครับ แล้วก็ ดูความสูงนะครับ ความสูงของตัวเบาะ ไม่เท่านะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นล้มเยอะนะครับ อันนี้ยังสูงนะครับ ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดทีละชิ้นนะครับ ล้างน้ำเปล่าก่อนครับแล้วค่อย ลงน้ำแฟบ ที่หลัง นะครับ แล้วก็น้ำยาซักเบาะ โอเคครับ ตากไว้ สองวันนะครับ ก็จะตากประมาณสามวัน อันนี้ผมก็ ซัก นะครับ ผ้า เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ฟอกนะครับ แล้วก็ใช้ เครื่องฉีดแรงดันเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็ฉีด ทำความสะอาด อันนี้ผมก็ ก็จะตากไปประมาณสองวันเหมือนกันครับ นี่ก็ซักเรียบร้อย ตาก แดดแรงครับ ก็อันนี้น่าจะแห้งไวนะครับ แต่ว่าฟองน้ำนี่อาจจะแห้งช้านะครับ ผมก็ ตากไว้สองวันครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะขัดอันนี้เสร็จนะครับ นี่ โครงเหล็กตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ หัวทองเหลือง ในการขัดนะครับ เดี๋ยวลองมาขัดกัน อันนี้ผมฉีด น้ำยา น้ำยาขจัดเขาเรียกว่าอะไรน้ำยาขจัดไอ้สนิมไปแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้ผมก็ จะเอามาขัดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ในการขัดนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ตากไว้สามวันแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ แห้งสนิท แห้งหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปจะเป็นซ่อม นะครับ ซ่อมรอยขาดนะครับ อันนี้มันคือชุดนี้นะครับ ชุดฝั่งคนขับนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เสื่อมสภาพเยอะหน่อย อันนี้ฝั่งคน นั่งนะครับ ก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับนี่ผมก็เลยสั่ง นี่ครับฟองน้ำ จาก Lazada นะครับ นี่จากฟองน้ำจาก Lazada นะ เป็นตัวเสริมเบาะนะ ก็สั่งมา ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แผ่นนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูดีกว่า เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ ห้าสิบนะครับ ห้าสิบเซนนะครับ ความกว้างก็ความกว้างคูณยาวก็คือห้าสิบคูณห้าสิบเซนนะครับความหนาคือสองนิ้ว นี่หนาสองนิ้วนะครับแผ่นนี้ห้าสิบบาท นี่แล้วก็ก็ซื้อกาว กาวเขาเรียกว่ากาวยาง กาวยางกระปุกละสี่สิบ สี่สิบบาทนะครับนี่ ปุกสี่สิบบาทอันนี้อีกห้าสิบบาทเป็นเก้าสิบบาทนะครับผมก็ แล้วก็ ซื้ออันนี้มาอีกอันนึง แปรงนะครับยี่สิบบาท เอามาทานะครับกาว เพราะไม่งั้นมันก็ ไม่มีอะไรทามันก็จะเลอะนะครับ ก็สรุปก็คืออันนี้ห้าสิบบาทสี่สิบบาทเก้าสิบบาทอันนี้ยี่สิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเราจะซ่อมเองนะครับ ตอนผมไปถามร้านนะเขาคิดเป็นจุดนะครับ ซ่อมนะครับจุดละห้าร้อยนะของผมสองสามจุดนะครับหนึ่งจุด ตรงนี้อีก สองจุดนะครับพันห้านะครับเฉพาะค่าซ่อมเบาะคู่นี้นะครับพันห้าไม่รวมกับตัวนู้นนะ นี่ผมก็จะซ่อมเองนะครับ รถเรานะครับแล้วก็ลองซ่อมเองดูนะครับถ้ามัน ไม่ได้ค่อยเอาไปให้ช่างทำนะครับตอนนี้เราก็ งบร้อยกว่าบาทร้อยสิบบาทนะครับนี่ ส่วนผ้านะครับผมก็ซัก ตากแดดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้โฟมนะครับทำความสะอาดอีกรอบนึงนะอันนี้ผมซักนะครับ โดยใช้ผงซักฟอกนะครับแล้วก็สไลด์ ซักเรียบร้อยนะครับใช้แปรงขัดปกตินะครับ แล้วก็จะใช้เอ่อ เป็นมูสนะครับโฟมเพื่อทำความสะอาดอีกรอบนึง ครับอันนี้ผมก็จะตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ ปาดอันนี้ผมปาดออกแล้วนะ ปาดออกให้ ข้างในมัน ให้มันมีช่องว่างนะครับแล้วก็จะเอาอันนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไล่ให้มันระดับเท่ากันนะครับ จะยัดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับแล้วให้มันสูงแล้วก็ค่อยมาปาด ให้ระดับมันเท่ากันนะครับอันนี้ผมไม่มีความรู้นะครับก็ดูจาก YouTube ตามช่องเหมือนกันนะครับก็ ดี ไอ วาย ทำเองนะครับงบร้อยกว่าบาทร้อยสิบบาทโอเคครับเดี๋ยวลอง ตัดให้มันพอดีแล้วก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ค่อยทากาวที่หลังนะครับ ครับผมอันนี้ก็ แห้งแล้วนะครับกาวอันนี้ผมก็ใช้คัตเตอร์ในการปาดนะครับเพื่อปรับให้มัน เท่ากันนะครับแต่นี่ผมเสริมไปสูงนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยๆปาดนะครับให้มันเข้ารูปแบบเดิมนะครับเหมือนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างจาก อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกอันนึงมาเทียบนะแล้วก็ คืออันนี้ นี่ แล้วก็เอาดูมาเทียบอย่างเงี้ยครับ แล้วเราค่อยปาดให้มัน ให้มันเข้ารูปคล้ายๆกันนะครับ อันนี้มันยังสูงอยู่นะครับ แล้วค่อยๆ ปาดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใช้หมูในการขัดนะครับ เจียออกมาให้มันเรียบๆนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ กาวแห้งแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นเบาะที่ ผม ซักแห้งนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ สำหรับเมื่อวานก็ ปะ นี่ครับ ฟองน้ำนะครับ ตรงที่มันขาดนะครับ แล้วก็ ตกแต่งนะครับ โดยการขัดนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแห้งนะครับ เพราะว่า ทิ้งว่าหนึ่งวันเต็มๆนะครับ อันนี้ผมก็ ปะแล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้จะปะยังไงก็เลย มันหนานะครับ ก็เลยต้องปะแบบนี้ นะครับ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็ขัดเรียบร้อยครับ สองฝั่งนะครับ ตรงที่มันขาด อันนี้ โครงนะครับ เป็นโครงที่ ที่เป็นสนิมนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็นสนิมนะครับ อันนี้ผมก็ขัดสนิมออกนะครับ ลงน้ำยาขัดสนิมทุกอย่างออกหมดแล้ว แล้วก็มาทำ เป็นสีดำนะครับ ลองดูชิ้นงาน นะครับ เป็นชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีดำ นี่ ขัดสนิมออกนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับ ส่วนขาเนี่ยผมทำสีดำด้านนะครับ ทำเป็นสีดำด้าน อันนี้ ฐานล่างก็ ทำเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้เศษขี้ฝุ่นเนาะ ผมยังไม่ได้ปัด ตากแดดไว้สองวันแล้วนะครับ อันเดิมมันเป็นแหวนนะ แต่ผมใช้เคเบิลไทในการรัด นะครับ เพื่อเวลาแกะจะได้แกะง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวแหวน อ่ะ อันนี้ผม ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ จากอันเดิมเป็นสี สีบอลนะครับ ผมก็พ่นเป็นสีดำเงานะครับ ด้านหลัง ด้านหลังด่วน ด้านหลังเป็น สีดำด้านนะครับ นี่ จากอันเดิมเป็นสีเทานะครับ สีแบบนี้นะ นี่ สี สีเทาแบบนี้เลยนะครับ สีเทาเหมือนเบาะเดี๋ยวนี้ นะครับ เหมือนเบาะ ผมก็ทำเป็น สีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านเลยนะ เรียบร้อยครับ นี่ จากมุมตรงนี้นะครับ ที่ขาด นี่ มุมขาด นะครับ แล้วก็ ฟองน้ำตรงนี้ทะลุนะครับ ผมก็เสริมฟองน้ำนะครับ สั่งจากแอป Lazada นะครับ ฟองน้ำห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เย็บนะครับ ตะเข็บให้ติดกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พื้นนะครับ ตรงไหนที่มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ติดนะ คือมันไม่แนบกับตัวเบาะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลย นี่สเปรย์กาวนะครับ ผมก็ใช้สเปรย์กาวในการพ่นนะครับ พ่น ระหว่างในเบาะตัวเบาะนะครับ ตัวฟองน้ำแล้วก็ผ้านะครับ ฉีดตัวนี้สองฝั่งนะครับ ให้มันแห้งมันหมาดนะครับ แล้วก็ เอาผ้าใส่นะครับ มันก็จะแนบนะครับ แนบเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าตอนที่เราซักนี่กาวนะครับ กาวเดิมเนี่ยมันเหมือนจะหมดอายุนะครับ เขาเรียกว่าอะไร กาวมันหมดอายุนะครับ มันก็ ไม่ค่อยติดนะครับ ผ้ามันก็จะไม่ค่อยแนบกับอันนี้ไม่แนบกับตัวเบาะนะครับ อันนี้ผมก็ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สั่งจาก Lazada ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบบาทนะครับ ยังไม่หมดเลยครับ เหลือตั้งเยอะนะครับ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะครับ สาม เอ็ม อะไรก็มีนะครับ ก็ เป็นสเปรย์กาวนะครับ มันก็จะทำให้แนบ นะครับ อันนี้เบาะที่ผม เสริมนะครับ ตรงนี้มันจะขาดหมดนะ อันเก่าเนี่ย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เบาะมันล้มนะครับ อันนี้เราก็เสริมใหม่หมดนะครับ อันนี้เราก็เสริม นะ แต่ว่าฟองน้ำ ที่เสริมไปเนี่ยจะแข็ง แข็งกว่าอันเก่าเยอะนะครับ เพราะว่ามันหนา และหนานะครับ มันก็เลยแข็ง ฝั่งนี้จะแข็ง ส่วนฟองน้ำมันเก่านี่ ตรงนี้จะเป็นอันเก่ามันจะนิ่มมาก เพราะว่ามันนานแล้วครับ นี่ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็ เสริมนะครับ แต่ฝั่งนี้กาวยังไม่ค่อยไม่ค่อยติดดีนะครับ อาจจะต้องแกะออกมาแล้วพ่นใหม่ นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ติดดีนะครับ ส่วน ตัวเบาะด้านล่างเนี่ยติดดีนะครับ แต่ตัวนี้ยังตัวนี้ยังไม่ค่อยติดนะครับ อาจจะต้อง แกะมาแล้วก็พ่นกาวใหม่นะครับพ่นกาวใหม่ให้มันติด นะครับ ส่วนปีกอะไรก็ติดดีครับ เพราะว่ากาวติดดีนะครับ แต่เหมือนตรงนี้ยังไม่ค่อยติดนะครับ เหมือนอาจจะพ่นน้อยไปหน่อย เดี๋ยวก็อาจจะต้องแกะใหม่นะครับ แล้วก็พ่นใหม่ เพื่อให้มันกลับมา สนิทเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นสนิทดีนะครับ เนี่ยพื้นก็ ติดเรียบไปเลยนะครับ ถ้ามัน ถ้ากาวมันไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าผมซักปุ๊บแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ มันไม่ มันไม่ชิดนะครับ มันไม่สนิทแนบ มันก็จะเป็นมีคล้ายๆแบบมีอากาศอยู่ข้างในนะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่ฝั่งนู้นติดดี ครับผม สรุปงบประมาณนะครับ ก็ ทำสีนะครับ สีกระป๋องละสี่สิบกว่าบาทนะครับ สีเงานะครับ สองสีก็คือเอาไว้พ่นโครงนะครับ พ่นโครงนะครับ ด้านในที่มันเป็นสนิมนะ สองกระป๋องนะครับ ตัวละหนึ่งกระป๋อง แล้วก็สีดำด้านนะครับ ดำด้านในการพ่นหลังเบาะนะครับ นี่พ่นตัวนี้ นี่เป็นสีดำด้าน อีกกระป๋องละ ห้าสิบบาทนะครับ เป็นสามกระป๋องนะครับ สีดำเงาสองกระป๋อง แล้วก็สีดำด้านพ่นด้านหลังนะครับ มันเป็นหลังแข็งนะ อันนี้ก็เป็นพ่นเป็นสีดำเงา สีเดียวกับรางนะครับ รางผมก็พ่นเป็นสีดำเงาหมดนะครับ ในโครงด้านในก็เป็นสีดำเงาหมดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็สามกระป๋องนะครับ แล้วก็ สเปรย์กาวอีกหนึ่งกระป๋องหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับ นี่ก็งบประมาณที่เราใช้นะครับ ก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ในการซ่อมส่วนตัวเย็บ เย็บอันนู้นเราก็ฟรีนะครับ หาเข็มกับด้ายเย็บเอง ดี ไอ วาย นะครับ เอ่อหมดหรือยัง กาวร้อยห้าสิบนะครับ สีสามกระป๋องร้อยห้าสิบสามร้อยนะครับ แล้วก็ฟองน้ำอ๋อลืมฟองน้ำไปนะครับ ฟองน้ำอีกห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซ่อมเองนะครับ ถ้าไปที่ร้านเบาะนะครับ เขาคิดจุดละห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวของผมนี่ขาดด้านนู้นขาด อันนี้ขาดนะครับ สองจุดนี้ก็ปาไปสอง สองพันนะครับ เพราะว่าหนึ่งห้าร้อยห้าร้อยเป็นหนึ่งพันนะครับ ฝั่งนี้อีกก็เป็นสองพันครับ ยังไม่รวมทำสีพื้นที่มันเป็นสนิมนะครับ เฉพาะไปที่ร้านเบาะ อันนี้เรา ดี ไอ วาย นะครับทำเองก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับผม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองแก้ไขใหม่นะครับ อาจจะพ่นกาวใหม่ เพราะว่าตัวหลังที่ผมยึดนี่ผมใช้ cable tie ในการล็อกนะครับ มันก็เลยสามารถแกะออกมาได้นะครับ ง่ายๆ ไขน็อตสองตัวครับ ด้านหลัง ไขน็อตด้านหลังสองตัวตัวนี้แล้วก็เลื่อนออกได้เลย ครับ ไขน็อตสองตัวแล้วก็พ่นกาวใส่เข้าไปสบายครับครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับ LIKE Channel นะครับ เราพบกันคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ